เนี่ยเต็มหัวไม่ตาย
มึงตีไม่เป็น มึงเล่นจบยังเนี่ยเดี๋ยวกูเองว่ะ
อะ อะไรอ่ะยังไม่จบเรื่อยๆครับ
เรื่อยเฮียแหละกูเห็นแต่พวกงู
นะไม่เขาไม่ได้ตกลงกันนี่ เฮ้ยนี่มึงไปปะ ไอ้สัตว์มึงดูมึงดู มึงดูไว้มึงดูไว้ ดูนะไม้เดียวปะ
เออกูดูละกูดูละเออเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เออ ดูนะดูนะกูตายนะ
เออ
ดูนะดูนะ
อ่ะกูดูละอ่ะ
เนี่ยกูตะวัดเต็มหัวเนี่ยไม่ตาย
มึงเอาอะไรเอาไอ้เหี้ยสวัสดเต็มขาใครโทรมาเนี่ย
ดูดิ ดูดิเห็นปะไม่ตาย
ครับ
ว่าเอาเฮียนี่มันยาอ่อนปะ ไม่งมาโทรมาหากูมันบอกอะโหลครับแล้วมันก็วางสายกูมันบ้าบ้าอีกฮะ
อะไรอ่ะวิ่งมาโดนตะวัดตาย
ไอ้เฮียนี่มันน่าจะเป็นยาอ่อน
ดูมึงดู มึงดูมึงดูดูดิ มึงเชื่อไหมล่ะแก้ไฟชัวร์
โทรหาแม่งเองเลยวะ
โอ้โห
ว่าไง
ฮัลโหลครับ
มึง
ครับพี่
ที่โพสต์ในทวิตใช่ไหมครับเมื่อกี้นี้
ใช่ครับเดิมพันครับพี่
ยังไงล่ะครับต่อยใช่ไหมฮะ
อาวุธครับพี่ตอบไม่เป็นครับ
อ๋อ โอเคครับ
พี่เล่นแต่ต่อยเหรอครับพี่
ผมใช่ฮะ
อ๋อโทษทีครับพี่ผมต่อยไม่ค่อยเป็น
อ๋อโอเคครับงั้นแค่นี้ครับ
เนี่ยไม่ตาย เนี่ย
อ่าแนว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 
เฮ้ยกูไม่ไหวละเดี๋ยวไปนอนแม่งไอ้เหี้ยตีไม่ตายสักทีอ่ะ
โง่อะ
เหี้ยลุยดอก
เอ้ามึงด่าแม่มันทำไมอ่ะ มึงโง่
ตีหลังกูตาย
เดี๋ยวกูขอลองดิ
ไม่ไม่ไม่กูขอก่อน
ไปมึงไปพัก
ขอก่อน
มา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 พี่เดิมพันมาพี่
อะไรอ่ะมึงดูวะเดี๋ยวกูจะรอดูมึงเลยไอ้เหี้ยตีหลังตาย
สามวินพันครับพี่สามวินพัน
สุดยอดไอ้เหี้ยตีหลังตาย ไอ้น่ะมันจะตีหัวงอกมึงตาย
<laughs>
ดูดูเปิดปิงเปิดปิงตะบัดตาย
เปิดปิงนะวะเปิดปิงนะวะ
ตายตายบอกเลย
มาดิวะ
ดูดูมันตะบัดตาย ไม้นี่แหละไม้นี่แหละตาย
ตายพ่อมึงกูได้เป็นครับกูไม่ได้เป็นยาอ่อนเหมือนมึงเอออะไรอ่ะ
บอกแล้ว เหี้ย เชื่อยัง
เฮ้ยไม่เชื่อ
ลองอีกทีดิ
ตีมันไม่ตายอ่ะ
<laughs>
อ่าฮะมานะเลยนะเจอ นี่ไงฮะ อะไรอ่ะ
บอกแล้วว่าตาย ตายแต่คือตาย คือตาย
โอ้โห ไม้กูแม่งไม้ซิปโป้อ่ะไม้ตีไม่ตายอ่ะ
คือตาย
เดี๋ยวกูบดหัวแม่งอย่างเดียวอ่ะ โอ้ คิดว่าไงวะ
ไป
เดี๋ยวกูต้องเปลี่ยนไม้ละ
กูบอกแล้ว
มา เอ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้กูแบบสะบัดเต็มหัวเลยนี่ต้องรู้กูแบบอย่างเงี้ย กูได้หนึ่งละมันได้สองอยู่ใช่ปะ
เออ
เหมือนแม่งรู้ เหมือนแม่งรู้ไอ้เหี้ยต้องโดนไม้ยาวกูเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเธอไม่ละมึงไอ้เหี้ย เออ เฮ้ย เรียกอะไรครับพี่
เลข อะไรนะครับ37ครับ37
ดูเลขตัวเองเป็นไหมวะ ต่อพี่ต่อ มึงจะเอาตังค์กูไม่ได้มึงจะเอาตังค์กูไม่ได้โง่ ได้กระบือมันอยู่ไหนอ่ะ บือแพ็คมันอยู่ไหนบือแพ็ค
รวม
อะไร
รวม
มึงอยู่ที่โบ๊ทนะ แม่งเอ้ยเช้ากูไม่เล่นกับแม่งละ อย่าหายไปไหนเลย นะเธอ
เออ เลย
มีเธอเปิด ถุยเอ้ย พร้อมยังครับพี่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มาเลยว่ะ อุ้ย ฮะ อะไรอ่ะโอ้ แม่งเอ้ยมันโปรปะวะ ตีเต็มหัวมันไม่ตาย มาเลยว่ะ มันตายได้เฮีย เฮ้ย ครับพี่ อะไรวะ อะไรครับพี่มีอะไรไหมครับ ฮะ แล้ว
ครับผม
พี่มีอะไรไหมครับเนี่ย
เล่นสองสองกันไหมครับ
เดิมพันเหรอครับได้ครับพี่
ฮะฮะ
ได้
ฮะเดิมพันเหรอ
เอาพี่จะเล่น3-3ไหมนะเพื่อนผมอีกคนนึงมันอยู่บูธลมอ่ะ
อ๋อได้ครับวินพันได้ไหมพี่
เอ๊ะ อะไรนะครับพี่
วินละพันได้ไหมครับ
ได้ครับได้เดี๋ยวผมถามพี่คนนี้ก่อน
ครับผม
อุ้ยวินแล้ว
ฮัลโหลครับพี่
ครับว่าไง
เล่น3-3เดิมพันไหมครับพี่
เท่าเท่าไหร่ครับ
วินละพันเดี๋ยวผมจ่ายให้พี่ เดี๋ยวผมเรียกเพื่อนมาอีกคนนึงมาแพ็คมาเร็วๆห้องสอง
ได้ครับ
อันนี้อาวุธยังไงบ้างพี่
อ่าเอามาอย่างละไม่เกินหนึ่งครับยกเว้น
อ๋อได้ครับพี่
เล่นเล่นมีดกับไม้ก็ได้แต่ว่าเล่นยังไงก็ได้
อย่างละไม่เกินหนึ่งครับพี่เข้าใจแล้วครับ
ใช่
มากูเองมา มึงเล่นมีดกากๆของไปอ่ะ
อันนี้เขาให้เล่นอะไรยังไงบ้าง
เล่นอาวุธอย่างละไม่เกินหนึ่งครับ เล่นไม้สองมีดสองก็ได้
เออ ห้าวินนะพี่ห้าวินนะครับพี่
ได้ครับได้ครับ
วินละพันนะครับผม
ตะกี้พูดผิดอย่างละไม่เกินสอง
ได้ครับ มาไอ้ที่นี่ตึงกูคัดมาละ เอ๊ะ กูแหลก เอาเลยพี่พร้อมละ มาวะ มาวะฮะ
เฮ้ยอะ เฮ้ยอันนั้นตึง
เฮ้ยเป็นไงล่ะตัวกูคัดมามันแบบตัวตึงชเวดากองด้วยเด้ บอกแล้วเก่งกว่ามึงอีกอ่ะมึงอ่ะโง่ประมาณ10,000รอบอ่ะ มันอ่ะเก่ง100รอบอ่ะ
อุ้ยตะวัดทีเดียวตาย
บอกแล้ว บอกแล้วกูคัดแต่ตัวตึงมา
อุ้ย
ถ้ากูได้เดี๋ยวกูแบ่งให้มัน2,000เลยมึงเอาไป1,000เดียว
เก็บสาม
กูกับมันคนละ2,000เองมึงโง่สุด
มึงโง่สุด
เฮ้ย ไปเลยครับพี่โคตรตึงอ่ะ เฮ้ย เหี้ยไม้กูคว้าไม่ได้
เยี่ยหนวดนี่เอาเลยนะเยี่ยหนวดเอาใหญ่นะ กะหรี่
เฮ้ย อะไรอ่ะ ไม่มันแทงกูมันเปิดเดี๋ยวกูดูตัวตึงก่อนตัวตึงจึ้งบึ้งอ่ะ
มึงแบ่งมัน มึง มึงแบ่งให้มัน3,000 นะ
มาดีกว่า มึงดูดิ เดี๋ยวกูเล่นมีดเองมึงไปเล่นมาไกลๆตีกูเลย
โอเค มึงอะไปเล่นไม้แค่ตีไปกูเล่นมีดเอง
ไม้พ่อมึงอ่ะไม้ตีก็ไม่ขี้ไอ้เหี้ย ไปเลยครับพี่ มาว่ะ เอา ฮะ เอ๊ะเป็นไงบ้างอะทางนั้นอะ เฮ้ยสวยว่ะมาดิ
มาดิ
หมดยัง อ๋อยังไม่หมดหรอโทษที สู้มันให้ได้สู้มันให้ได้น้องน้อง เอาว่ะ แต่ว่ากูว่าไอ้แก่นั่นตึงอะตึงประมาณเท่าเท่ากูอะแต่กู ตึงไม่เท่ามันอะ เอาว่ะ เอาว่ะเฮ้ยมันตีลมแล้วเฮ้ยมันตีลมแล้ว มึงปล่อยให้ไอ้แก่เล่นปล่อยให้เขาเล่นออกมาดิมึงออกมาไอ้ตัวฟรี มึงช่วยมันดิช่วยมันเอ้ยไม่ตรงแล้ว ทีมกูไม่ตึงจังไว้เฮีย มันน่าคัดนักแข่งมาเลย
เกือบมึงอีกอ่ะ บอกเลยถ้าจะได้ใช้ไม้นี้แล้วนะหัวแตก
ไปบุกมัน
โอ้
เอ้ย เฮ้ยชิบหายละ
ย
ตัวตึงกูตาย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ เฮ้ยยืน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 ให้กูโพส ตีตีตีมัน
อะไรหนีเลยลูกอีดอก ปล่อยกูปล่อยกู
ทุบมัน ทุบมัน ไล่ไล่ฮีดเอ๊ะไล่ฮีดมัน ทุบมันดิ
โอ้อย่างงูเลยมาปัด ไม้กู ควาย
มึงไม่ปล่อยให้กูเล่นเหรอลูกดอก
กูบอกปล่อยให้แกกูบอกให้กูบอกปล่อยปล่อยปล่อยเสือกไม่ปล่อยเหี้ย
เหี้ย เฮ้ยยัดแม่กูหมันเขี้ยวไหวเหี้ย
เฮ้ย โอเค
ตาย
เฮ้ย
เฮ้ยแม่ไอ้แกยังปึ้งไอ้แกยังปึ้ง สวย เฮ้ย ตายว่ะมาว่ะไอ้เหี้ย
เลย
เฮ้ยเราได้กี่วินนะน้อง ฮัลโหลครับพี่เราได้กี่วินนะพี่
ไม่ได้นับเหมือนกันครับต้องถามฝั่งนู้นก็ได้
อ๋อได้ครับพี่น้องผมนำอยู่ ได้กี่วิน เอ้ยเหี้ย
ที่กูทีเดียวตาย เอามีดก่อนเลย
ตายว่ะ
อ่า
เอ้ยเบาๆดิ เดี๋ยวปล่อยให้ลุงแกเล่นเลย เจ็ดต่อตูดหมอสี่หมอสองต่อใส่ขายเลยเฮีย เราได้ถี่เลยใช่ไหม
เอ้ยไอ้นี่ถอดเสื้อ ไอ้อะกูงงไอ้เหี้ย
เอ้ย กูก็งงเหมือนกัน
อยู่ดีก็ อยู่ดีก็ถอดเสื้อ เอาเกิดเองเลยกู
เหมือนแม่งรู้งานอ่ะ
ขอเล่นมีดขอเล่นมีด
มันก็เล่นไปเดะก็มาคนเดียว มึงลุมแทงจ้วงจ้วงแม่งเลยนะ ลุมจ้วงแม่งเลย ลุมจ้วงลุมจ้วงลุมจ้วง ลุมจ้วงลุมจ้วงมึงไปจ้วงหลังกูจ้วงหน้า ลุมจ้วงลุมจ้วง อย่างเฮียลุมจ้วง เอ๊ะครบยังวะ ครบยังครับพี่
เอ้ยผมก็ไม่ได้ทำเหมือนกันอ่ะ
ผมน่าจะชนะป่ะพี่
น่าจะชนะมาเลขมา
เลข198ครับพี่
198นะครับ
ครับผม ต่อไหมครับพี่5 win 10K แล้วครับพี่
ฮะ
อ้าวก็
ลุง
เห็นลุงพิมพ์ 10K อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาดีวะ ได้ครับพี่5 win 10K พี่ครับพี่เรียกอะไรครับพี่
อะไรนะครับ
พี่เรียกอะไรอ่ะ
37ครับ37
สามยังครับพี่ ลุมจ้วงมาเลยมึงมี
ถ้าเราได้มาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ได้มา5,000ครับพี่รอบต่อไป5 win 10K ครับพี่
ได้ครับได้
มาวะลุมจ้วงเลยนะ ลุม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 จ้วงจ้วงหลังจ้วงหน้า จ้วงหลังจ้วงหลัง จ้วงแม่งเลย
ว่า
จ้วงลุมจ้วงมาว่ะไอ้เหี้ย เอามีดออกมาเด ลุมจ้วงเลย ใครแหลมลุมแม่งอ่ะ จ้วงมัน จ้วงมันลุมมีดก่อน เฮ้ยกูโดนไม้ว่ะเฮ้ยเอามาน้องลุมจ้วงมัน
กูหลบแล้วมึงโดนดิ
เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยเอ้ยสเต็ปลุมจ้วงมึงฟังกูลุมจ้วงตัวมีดกับกูวิ่งสไลด์เข้าไปแทงเลยเนี่ยแทงสวนได้หนึ่งคนเห็นปะ อ๋อมันพร้อมยังอ่ะ เฮ้ยกูฟรีจัดเลย เฮ้ยยีด เฮ้ย เฮ้ยทีมงานเรามันตึงยังไว้เฮีย ฟังกูลุมจ้วงเหมือนเดิมสเต็ปเดิมให้ไอ้นี่แบก ไปไปไป พร้อมยังวะ อ่ะลุมจ้วงเลย มามามาดันมาเลย เฮ้ยมัน โทษโทษโทษ จ้วงมัน จ้วงเลยยังไงก็ได้
เออทีมกูตายตาย
ตายได้ไงอ่ะ
โอ้ย2-1ทีมกูตาย
หมดยังวะ โอ้ไอ้เหี้ยแพ็ก ชีตโคตรอนาถโดนถีบตายเหี้ยอย่างสมจริงเลยเราได้3แล้วนะ กูนับเองว่ะมาว่ะ จ้วงมัน
ไอ้เหี้ยจ้องกูกูจะตาย
จ้วงมันมึงลุกขึ้นมาจ้วงมัน จ้วงมันจ้วงมัน จ้วง ลุมจ้วงไอ้เหี้ยเป็นไงอ่ะลุมจ้วงในมึง อารันได้ใบลายเป็นได้แค่ใบลาย จ้องมัน จ้องเลย จ้องหมดจ้องหมด จ้องใครได้จ้องเลย พวกมันเจ็บแล้วไอ้หัวม่วงเจ็บแล้ว เฮ้ย มึงจะจ้วงกูตายทำไม
หมด
ชนะเหรอ
เออ
ไอดี198ครับพี่ชาย
อะไรนะครับพี่
ขอบคุณนะพี่ต่อไหมครับ
เอา5 win 2,000ไหมพี่ชาย
ได้ครับได้เล่นหนุกหนุก5 win 2,000ก็ได้ครับ เอ้ยกูแบ่งตังค์ไว้ก่อนฮัลโหลพี่เอามา 10,000พี่เอาไป4,000
ฮัลโหลครับ ได้ครับได้
ผมกับน้องคนละ3,000เองพี่ อันนี้เขาน่าจะเล่นแบบขำๆ5
เอาจริงๆเอา
win 2,000
ได้
กูถีบให้นั่นน่ะ
เออสวยสวยมาว่ะ มาว่ะเฮียมาว่ะดุ้งอ่ะดุ้งโหยงอ่ะโดนปีศาจปักฉลามอ่ะ
กูถีบปุ๊บไอ้เหี้ยนี่อีโมเลย
เอากูตึงอ่ะ
เหี้ยไอ้เหี้ยหนวดอะ
มาว่ะวันนี้อิ่มว่ะ
อิ่มเหี้ยอะไรกูไม่ได้ตังค์
เอาเดี๋ยวกูแบ่งไง
เออฟรีจัดกู ปั๊มยาอยู่ยังโดนเหนือ
มาว่ะมาว่ะปีศาจปักฉลามบุก
สวยอิ่มจัด
ยังไม่ตายพี่
ตายหมดแล้ว
เอ๊ะแป๊บนึง ไปแล้ว มาว่ะไอ้เหี้ยปีศาจบางอาร์มยูโน วันนี้อิ่มเป้อิ่มเป้ จานเป็นแค่ไม่ร้าย มาแล้วว่ะ
แล้ว
อ๋อหมดยังอ่ะไอ้เหี้ย
แล้ว
หมดไว้จัด
มีจัด
เราได้กี่วินะสองป่ะ
ขออนุญาตเล่นสนับนะคะ
ตาย เอาเหี้ยมึงมาบังเรดาร์ไหมอ่ะ
เอง
เฮ้ยเฮ้ยกูจะตายแล้ว
ไปเล่นดิ
นั่น
ตายตายไอ้เหี้ยหนวดเนี่ยหลบโคตรเก่งอ่ะ สวย
หลบเก่งก็โดนกูหมุนเด้รออะไรอ่ะ
ขออนุญาตเล่นน้ำนะฮะเล่นน้ำนะฮะ
เล่นดับแม่มึงอ่ะเขาห้ามสนับกับปืนเขามาเอ้ยเขาห้ามสนับกับปืน
เขาไม่ได้บอก เขาไม่ได้บอกไม่ใช่หรอ
เขาบอกมันบอกอยู่
เหรอ
กูเป็นเจรจามึงก็เล่นขวัญเหมือนมาเชไปว่ะ เมื่อสับกูหาแม่มาขวัญมันแรง เออ นั่น
เอ๊ะ
ขวัญอย่างฟรีเอ้ย
โอ้นั่นน่ะตีพวกเดียวกัน
โอ้โหชิบหายละ
โอ้ ไอ้นี่มันฟรีสะดำฟรีสะดำฟรี
ไอ้เหี้ยขวัญยิ่งฟรีอ่ะ กูบอกให้เอามีดมารุมจ้วงกับกูแม่งก็ยังเสลอแตดไปเล่นขวัญ เด็กเหี้ย เอาหลอดเลือดกูหายไป
ได้กระชาได้กระเฮ้ยกูได้กระชา
ไอ้กูก็ได้
เฮ้ยแจกโคตรบ่อยไอ้สัตว์ต้องมาเล่นทุกวันแล้วปะ
ทุกวันแม่มึงอ่ะไม่เล่นเว้ย
เอาฮะ ทุกคนเมียทุกคน เริ่มเบื่อครับ
เฮ้ยกูไม่เห็นหลอดเลือดว่ะ
เปิดดิ
กูไปกด F ไหนวะกูไม่เห็นหลอดเลือด
ขออนุญาตเปิดแคทเนี่ย
ไม่เห็นหลอดเลือดไอ้เหี้ย เอาเลยเอาเลย
กระชาเทล่าอะทุย
อ๋อ
เหมือนกระชาเทล่า
เออ
อ้าว
เฮ้ยมันกดดูหลอดเลือดไงอ่ะ เฮ้ยไอ้ลุงอย่างตึงไอ้ลุงอย่างตึงเฮ้ยมันกดดูหลอดเลือดไงอ่ะ
ปั๊มยาไม่ขึ้น ไม่ฝึกพลังของกูดิ เฮียทำไมกูปั๊มยาไม่ขึ้นวะ
มึงแทงกูมึงวิ่งสไลด์แทงกูทีนึงดิ แทงกูดิ แทงดิ แทงกู เอาเลือดกูไม่ขึ้น ไม่เห็นหลอดเลือดตัวเอง
ชนะปะ
ฮัลโหลครับพี่ชนะไหม
ครับครับว่าไงใช่แล้วครับใช่แล้ว
ใช่ อ่ะแล้วมันกดดูหลอดเลือดตัวเองกลับมาไงอะพี่
น่าจะ F4 นะครับลองกด F4 ดู
ทุยเลย
อ๋อมาแล้วครับพี่
ได้ไหมครับได้แล้ว
ได้แล้วครับ เราได้ กี่วินแล้ววะ เจ็ดต่อสูตรหมอสู้หอสุดปอซิด
ยังครับเปะ
อะไรนะครับพี่
ครบยังครับเปะอะ ครบยังครับครบยัง
อ๋อไม่แน่ใจครับพี่
อ้าว
อันนี้รีบหรือเปล่าครับ
3-2หรือเปล่า
เอ้ย
อีกวินหนึ่งก็ได้ถ้างั้นนะพี่ชาย
ได้ครับอีกวินหนึ่งครับพี่
เฮ้ยเห็นปะกูสามมีเห็นปะเมื่อกี้
เห็นอยู่แต่พวกปัญญาอ่อนมันน่าจะอีกวินหนึ่ง เช็ดต่อสูบหมอซีหอซิดปอซิดโป แทงหลังมัน ลงตายยังวะ
ไอดีอะไรครับไอดีอะไร
ไอดี 168ครับพี่
เอดีครับ
เอ้ย1198 198ครับพี่ ไปแบ่งมันก่อน2,000เอ้ยแบ่งมันไป ประมาณ750พอ นี่ครับพี่
ครับขอบคุณมากครับ
เอ้ยมึงไปถามมันดีต่อไหมไอตัวฟรี
ไปต่อแล้ว
มันต่อมันอาจจะเล่นต่อ
น่าจะใช่ครับ
ก็พอแล้วใช่ไหมครับ
น่าจะใช่พี่เดี๋ยวผมไปถามดูกัน ฮัลโหลครับพี่พอแล้วใช่ไหมครับพี่ ฮัลโหลครับ
ครับครับ
อันนี้เลิกเลยใช่ไหมพี่
เออเดี๋ยวพอก่อนนะพี่ตังค์ไม่มีละเดี๋ยวไว้เจอกันวันนี้ใหม่พี่
อ๋อ ครับพี่ครับพี่ โว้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 เชด เขาเลิกเล่นแล้วครับพี่
ครับผมโอเคครับ
ขอบคุณพี่มากๆนะครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
อย่าไม่อิ่มตังกูเลยครับ แล้วมึงเคยเห็นหมัดหยงชุนปะ สุดต่อทีหมอฮดต่อ ฉันนานแค่ไหนละ
ไหนยืนนิ่งๆดิกูขออีโมส